สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม 2565 โดยผม นายนิติพัฒน์แก่นด้วง เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการในเขตอำเภอป่าโมก และอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เพื่อตรวจสอบกำกับให้ปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน พร้อมทั้งส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน แรงงานสัมพันธ์ระบบทวิภาคี และดำเนินการตามมาตรการ DMHTT เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 4 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 215 คน จากการตรวจสอบพบว่ามีสถานประกอบกิจการที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย 1 แห่ง พนักงานตรวจความปลอดภัยจึงได้ดำเนินการออกคำสั่งให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมชี้แจงแผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดีและการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พ.ศ. 2565 รวมทั้งแถลงผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของไทย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting เพื่อให้หน่วยงานและผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้รับทราบถึงความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นางสาวปริชาติ ปุติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่บุคลากรในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อให้บุคลากรทุกระดับของกระทรวงแรงงานมีความรู้ความเข้าใจ ยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดีและนำหลักทางพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอ่างทอง ผมฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ